เอาฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องฟรีเกอร์ไปแล้วเกอร์ไปแล้ว
นะครับก็ได้มาแล้วครับ นะครับรังสวยครับรังสวย นะครับรังใหญ่พอสมควรครับผม นะครับรังแรกของวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาพบกับช่องเกอปายแลวครับวันนี้อยู่มุมสูงครับ อยู่ข้างๆศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตะโนนนะครับนี่อยู่ริมทางครับอยู่บนต้นไม้ครับสูง นะครับวันนี้มาเอามิ้มครับอยู่ข้างศูนย์เด็กเล็กครับ ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับก็รัง มาตีดูแล้วนะครับมาลมควันดูนะครับรังอ่อนอยู่ครับรังอ่อนนะครับอยู่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับจากพื้นดินนะครับอันนั้นจะเป็นศูนย์เด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับก็อยู่ใกล้กับเด็กๆนะครับก็อยู่บนต้น สะเดานะครับเราขึ้นมาบนต้นสะเดาซึ่งมี ส่วนของหนามเยอะนะครับหนามเล็บแมวนะครับก็อยู่ข้างบนเลยนะครับก็ตอนนี้มาดูแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะมาดูรังมิ้มกันนะครับรังมิ้มใหญ่มากตอนนี้เราใช้ บวกแพ่งนะครับเป็นคบนะครับคบ ตีผึ้งนะครับก็มาดูรังเลยนะครับนี่ รังแล้วนะครับก็ตอนนี้ควันกำลังเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตีมิ้มกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับอยู่บนต้นไม้นะครับไม่สะดวก อู้กันไข่ก็ไม่เข้าเป็นท่า ไม่เป็นใจเลย นะครับอยู่บนต้นไม้ตัดยากครับผม ต้นสูงด้วยเสียวด้วยนะครับมีหนามเยอะด้วยนะครับหนามเล็บแมวนะครับอันตรายเกี่ยวเจ็บ นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังนิดนึง นะครับ นั่นพูดปุ๊บก็ โดนเลยนะครับเลย นะครับผม เอาไงได้ล่ะครับ ได้มาแล้วครับผม รังมิ้มนะครับเดี๋ยวเราเอาคบลงมาก่อน คบมันจะไหม้นะครับ คบอีกอันหนึ่งเดี๋ยว ไม่สะดวกเลย โอ้ตกลงไปแล้ว เห็นชัดกันหรือเปล่า หัวน้ำสวยครับหัวน้ำสวย เขี่ยแม่มันออกก่อน เห็นหรือเปล่านะครับใส่ดีใส่สายรัดหัวนะครับ ถ่ายนะครับผม อยู่ข้างบนจับไม่สะดวกด้วย ครับผมได้มาแล้วครับรังแรกครับ สวยครับ รังสวยรังใหญ่ครับรังใหญ่ หัวน้ำดูหัวน้ำนะครับ ก็มีหัวน้ำปิดตาสวยครับผม นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับผม นะครับนี่อยู่ริมทางนะครับต้นที่เราเอาเมื่อกี้นะครับต้นที่เราเอาเมื่อกี้นะครับก็ ต้นสะเดานะครับอยู่สูงอยู่ปลายไม้นู่นนะครับตอนขึ้นไม่ได้ถ่ายนะครับมัวแต่ตัดหนามเล็บแมวอยู่นะครับก็ข้างล่างเป็นพุ่มเป็นเถาวัลย์อยู่นี่ก็มีแต่หนามเล็บแมวทั้งนั้นเลยครับก็ด้านข้างก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับผม นะครับก็ได้มาแล้วครับ นะครับรังสวยครับรังสวย นะครับรังใหญ่พอสมควรครับผม นะครับรังแรกของวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้มาเจอรังที่2ของวันนะครับวันนี้มาตีมิ้มครับอยู่ในสวนยางครับผม วันนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับสวนยางทั้งหมดเลย ก็ส่วนรังมิ้มนะครับเราเตรียมบันไดไว้แล้ว อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบน ครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้นะครับปลายนิ้วดำๆนะครับปลายนิ้วดำๆนะครับอยู่กิ่ง ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตีดูนะครับว่าจะเอาได้หรือเปล่าแล้วก็จะเป็นรังอ่อนหรือรังแก่นะครับจะมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเอาครับผม ครับผมรังที่สองเราขึ้นมาดูแล้วครับอยู่กิ่ง ต้นยางนะครับกิ่งเล็กนะครับเอาลำบากครับผมเดี๋ยวค่อยๆเอ็นมาแล้วกันเราขึ้นอีกต้นหนึ่ง นะครับดู กับ สภาพแล้วนะครับหัวน้ำสวยครับหัวน้ำอุ่มๆเลยครับผมเดี๋ยวเรามาตีกันก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายทำตอนตีนะครับผม ไม่มีกล้องไม่มี จุดจับกล้องนะครับเดี๋ยวเอาตอนเสร็จเลยครับผม
อุ้ย
หัวน้ำสวยครับผม รังที่สองครับรังที่สอง ของวันครับรังที่สอง นะครับ อยู่ในกิ่งยางครับผมมิ้ม ไฟจะลุกครับผม ไม่สวนยางเขา ครับผมรังที่สอง สวยไหมครับหัวน้ำสวยๆครับผม ไฟ รังที่สองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องเกอไปแล้วครับผมตีมิ้มครับวันนี้รังที่สองเดี๋ยวไปหากันต่อครับผมขอบคุณครับ สามนะครับมิ้มไปเอามาแล้วครับผมอยู่ใน กอไผ่นะครับรังที่สามนะครับขาวๆสวยๆครับ ขาวสวยหมวยอึมครับผมน้ำหวานสวยครับเดี๋ยวเรามาเคาะแม่ออกก่อนนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลย ดูด้วยดูด้วยดู ขาวสวยครับขาวสวย รังที่สามของวันนี้ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่13มีนาคม นะครับรังที่สามครับวันนี้รังที่สาม สวยๆครับสวยๆ ไปดับเลย อย่าลืมคัตเตอร์ วันนี้หามิ้มรังที่3ครับช่องเกอปายแลวครับผมวันนี้วันอาทิตย์ที่13มีนาคมครับผม2565ครับอันนี้รังที่3ของวันนี้ครับผมรังสีขาวสวยดูหัวน้ำนะครับปิดตาสวยครับ หัวอ่อนก็ปิดนะครับเพิ่ง ถอดไปรอบเดียวนะครับกำลังจะถอดอีกรอบนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังวางไข่อีกนะครับก็สวยงามครับผมรังที่3นะครับวันนี้ได้รังที่3แล้วเดี๋ยวจะไปสรุปว่าได้กี่รังแล้วก็มีรังใหญ่รังเล็กหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปหากันต่อครับผมนะครับฝากติดตามด้วยครับช่องเกอปายแลวครับผมสวัสดีครับ ครับผม พบกับช่องเกอปายแลวอีกแล้วครับผมวันนี้มาหามิ้มครับรังที่4ครับผม วันนี้เจออีกแล้วรังที่4ครับ เห็นหรือเปล่าครับผม เห็นไหมครับ ปลายนิ้วดำๆครับผมเนี่ย แต่เจออุปสรรคอีกแล้วครับผม มีอุปสรรคอีกแล้ว หนามเล็บแมวนะครับต้นเล็บแมว เพียบเลยนะครับนี่มีแต่ต้นเล็บแมวเลยแต่รังสวยครับผมรังสวย ครับรังสวย รังสวยครับหัวน้ำค่อนข้างที่จะอูมแล้วก็ขาวเต็มครับขาวเต็ม ดูแล้วน่าจะปิดตาสวยครับผมอุปสรรคแค่นี้ไม่น่ากลัวครับผมกับหนามเล็บแมวครับ เป็นสิ่งที่ขยับไม่ได้นะครับแต่มันป้องกันตัวเองนะครับก็เดี๋ยวเราต้องเอาหนามเล็บแมวก่อนแล้วค่อยไปเอามิ้มกันครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับผมมิ้มรังที่4กับช่องเกอปายแลวครับผม ครับผมมาเจอรังที่4ครับขึ้นมาดูแล้วครับ มา ไล่ควันดูนะครับหัวน้ำก็ดีอยู่รังอ่อนครับแต่หัวน้ำยังไม่ปิดนะครับก็ยังมีหัวน้ำอยู่นะครับก็ยังไงต้องขอก่อนแล้วกันนะครับวันนี้รังที่4ครับผมรังที่4นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามตอนเอาแล้วครับผมตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับน้ำ หมักเล็บแมวนะครับเยอะนะครับก็เอาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนเอาแล้วกันครับผมรอติดตามครับผม สวัสดีครับรังที่4ของวันนี้ครับผมเป็นมิ้มนะครับอยู่กับ ต้นไม้อยู่กับเครือไม้นะครับก็ต้นมีฝาเล็บแมวนะครับเอาบันไดพาดไปนะครับก็รังสวยครับได้มาแล้วครับผม สวยๆครับรังอ่อนมากเลยครับหัวน้ำก็มีหัวน้ำอยู่ครับแต่ยังไม่ปิดนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเอานะครับรังอ่อนนะครับก็ขอครับผมรังนี้ขอครับผมรังที่4ของวันครับผม นะครับฝากติดตามด้วยครับผมเดี๋ยวหาต่อไปครับสวัสดีครับ
เห็นแต่ควัน
ออกไปออกไปขอรังนะวันนี้ อุ้ยควัน มาฝั่งนี้ดิ ลุกเดินดิ ไป สวยๆครับผมรังอ่อนครับหัวน้ำสวยถือว่าเยี่ยมครับผมช่องคือครับผมมาหามิ้มต่อครับผมตอนนี้มาเจอรังที่5แล้วครับผม เอาวันนี้เอาบันไดมาพาดเอาเลยครับอยู่กับกิ่งมะม่วงครับ กิ่งมะม่วงยื่นออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะย้อนแสงนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า นะครับอยู่ปลายนิ้วครับผมนี่ ปลายนิ้วนี่ปลายนิ้วครับผม เดี๋ยวเราไปเอากันเลยครับผมมาตีมิ้มกันครับ ครับผมมาดูรังสุดท้ายรังที่5ครับยังเป็นผึ้งอ่อนอยู่นะครับรังยังไม่มีครับมีแต่รังเปล่าครับหัวน้ำก็ไม่มีน้ำครับผมเดี๋ยวเรารอไว้สักอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเอานะครับผมตอนนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ก็รังสุดท้ายนะครับรังที่5คงไม่ได้เอานะครับจะทิ้งไว้สัก7วันเดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำนะครับก็ ดูแล้วยังมีตัวอ่อนอยู่นิดนึงนะครับหัวน้ำยังไม่ค่อยมีครับหัวน้ำมีอยู่นะครับแต่ยังไม่มีน้ำครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ยังไงเดี๋ยวจะไปสรุปผลงานนะครับว่าจะเราได้4รังมีรังสวยหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็ดูรังที่5สุดท้ายไปก่อนนะครับแต่คงไม่ได้ตีนะครับวันนี้มาดูก่อนเฉยๆครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วครับนะครับช่องเกิดไปแล้วครับ YouTube นะครับฝากคอมเมนต์กดพูดคุยกันนะครับก็อยู่บนยอดไม้นะครับมาดูผึ้งกันนะครับมาเอาผึ้งเอามิ้มกันนะครับวันนี้วันที่5คงไม่ได้เอานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเกิดไปแล้วครับผมสวัสดีครับที่5ทดแทนครับผมวันนี้มาเจอรังที่5ทดแทนนะโอ้ยควัน รังที่5ทดแทน โอ้ยควัน นะครับก็ ถึงจะรัวเล็กไปหน่อยแต่มีหัวน้ำนะครับ หัวน้ำติดตาครับรังอ่อนครับ พอดีกินครับผม สวยๆครับสวยๆรังที่5นะครับเราถือเป็นรังที่6ครับผมแต่เอารังที่5นะครับอันนี้เป็นรังที่6นะครับรังอ่อนสวยครับผม พอดีครับพอดีกินครับ สวยๆครับหัวน้ำ ดูหัวน้ำเล็กๆนะครับสวยๆครับรังก็รังอ่อนนะครับพอดีกินเลยครับผม นะครับรังที่6แล้วครับเดี๋ยวรังรอต่อไปครับเดี๋ยวหาต่อไปครับผม อันนี้สวยๆครับผม ผึ้งครับผึ้งมิ้มครับมิ้มฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ครับช่องเกอปายแลวครับเกอปายแลวเกอปายแลวครับมิ้มสวยๆครับสวัสดีครับ